มาค่ะตัวนี้นะคะบอกเลยว่านี่เราขนมาให้ดูกันเลยนะคะ ว่าน่ารักขนาดไหนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทรงหมอนแบบ Speedy นะคะ หรือว่าทรงเมโลดี้นะคะ สามารถสะพายขึ้นไหล่แบบ texture สายเส้นใหญ่แบบนี้ก็น่ารักนะคะ เป็นสีลาเวนเดอร์ด้วยบอกเลยว่า matching กับเสื้อผ้าได้ง่ายมากเลยนี่น่ารักเนาะหรือว่าจะเป็น monster นะคะไซส์ใหญ่ใส่ของจุนะคะ มาพร้อมช่องหลังสามารถเสียบมือถือเสียบ iPad ได้อะนี่เดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถเสียบของด้านหลังได้ไม่ว่าจะเป็น iPad มือถือได้เลยสบายมากเลยค่ะและที่สำคัญเป็นหนังแกะนิวซีแลนด์นิ่มและเบามากๆเลยนะคะ เปิดปิดเพียงแค่บิดล็อกแค่นั้นเองค่ะ ภายในนะคะของรุ่นนี้นะคะ ใส่ของได้ถึง 3 ช่องเลยมีช่องซิปกลางนะคะ แล้วก็ช่องซิปหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญซับในตัวนี้ก็จะเป็นหนังแกะเช่นกันนะคะ นิ่มและเบามากสามารถพับเก็บใส่กระเป๋าเดินทางได้นะคะ ใครมี plan แบบไปเที่ยวต่างประเทศอยากจะพกกระเป๋าหลายใบคอลเลกชันนี้ก็เป็นอีกคอลเลกชันเลยนี่มี 2 ขนาดด้วยกันไม่ว่าจะเป็น 12 นิ้วแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น 10 นิ้วก็มีรูดซ้ายปรื๊ดปรื๊ดสามารถสะพาย cross body แบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ นี่แบบนี้เลยน่ารักน่ารักเนอะสไตล์แบบ monster นั่นเองเป็นงานออกแบบดีไซน์ของทางแบรนด์Lovera เองนะคะ นี่น่ารักน่ารักแบบนี้เลยอ่ะตัวนี้ไปต่อกันค่ะ ตัวนี้เมโลดี้นะคะสะพายขึ้นไหล่สวยเก๋น่ารักแบบนี้นะคะ มาพร้อมช่องหลังสามารถใส่ของได้อีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใส่มือถือใส่บัตรอะไรอย่างงี้ก็ได้ด้วยเช่นกันเปิดปิดบิดล็อกได้เลยค่ะ ซับในบุหนังแกะเช่นกันนะคะ เป็นโลโก้แบรนด์ของ Lovera นั่นเองนี่มีช่องซิปช่องเสียบมือถือให้พร้อมเลยค่ะ เปิดปิดบิดล็อกได้เลยจ้านี่สวยเก๋น่ารักน่ารักแบบนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะ ตัวนี้เป็นหนังแกะสีหายากด้วยสีลาเวนเดอร์นั่นเอง นี่น่ารักมาก เป็น matching กับเสื้อผ้าได้ง่ายไม่ว่าจะยีนก็ได้เดรสก็ได้นั่นเองอะไปต่อกันค่ะ รุ่นที่ขาดไม่ได้เลย ก็สไตล์แบบหมอนนะคะ ตัวนี้หมอน หมอนน่ารักมาก หมอนรุ่นชาร์ลอตนั่นเองค่ะ เป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุด เป็นโลโก้แบรนด์ของ Lovera นั่นเอง นี่ตัวนี้น่ารักมากเลย มาพร้อมนี่เลยนี่ช่องใส่แบบแม่กุญแจลูกกุญแจล็อกก็ได้เนาะนี่ถือพาย cross body ได้หมดเลยเนาะจะถือคล้องแขนไปงานก็ได้เนาะแบบบางทีมีงาน gala dinner หรือว่าจะไปงานแต่งอะไรอย่างงี้ค่ะก็ถือได้สะพาย cross body ก็ได้สายอยู่ที่ 8 นิ้วนั่นเอง นี่สายยาวเลื่อนปรับระดับได้เลยเป็นสายหนังแกะนั่นเองสะพาย cross body ได้แบบนี้เลยน่ารักน่ารักเนอะเป็นทรงหมอนนี่ค่ะ ใช้งานง่ายมากเลยเพราะตัวนี้นะคะ ปากกระเป๋าของเขาเป็น2ซิปเนี่ยค่ะสองหัวเปิดรูดได้เลยค่ะ ใส่ของหยิบใส่ได้เลย เพราะตัวนี้นะคะ ภายในเขาซับสวยมาก มีช่องซิปให้ด้วยนะ นี่เป็นโลโก้แบรนด์ของ Lovera ของเราเองนั่นเอง ตัวนี้นะคะนี่รูดปิดปากกระเป๋าก็ได้เลยค่ะนี่น่ารักน่ารักแบบนี้เลยเอ๊ะ สนใจนะตอนนี้ก็จัดโปรโมชั่นเช่นกันนะคะลดเหลือเพียง 2,955 บาทนะคะ แล้วก็รุ่นสไตล์แบบเมโลดี้ตัวนี้ก็จัดโปรลดเหลือเพียง 2,655 บาทเท่านั้นอะสนใจนะนี่สามารถกดใส่ตะกร้าได้เลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเมโลดี้นะคะ รุ่นสปีดี้มีหมดเลยหลากหลายคอลเลกชันเลยค่ะนี่ พร้อมส่งนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ